ลูกหนี้ที่เป็นบริษัทยึดทรัพย์กรรมการไม่ได้นะครับ ลูกหนี้ที่เป็นบริษัทเป็นลูกหนี้ที่สั่งซื้อสินค้าแล้วไม่จ่าย กรรมการเป็นเพียงผู้บริหารที่มาจากผู้ถือหุ้น เพราะฉะนั้นแล้วสิทธิ์ของเจ้าหนี้เนี่ยกรรมการจะรวยแค่ไหนก็ตาม แต่ไปยึดทรัพย์สินเขาไม่ได้ ยึดได้แค่ตัวบริษัท ยึดได้แค่ทรัพย์สินบริษัท เราคุยกันก่อนหน้านี้แล้วว่าทรัพย์สินบริษัทมันอยู่ในงบการเงิน แล้วเดี๋ยวคุณจะเจอปัญหาอีกเยอะแยะเลยว่ามันหายไปแล้วยึดไม่ได้ อันเนี้ยต้องไปอาศัยผู้เชี่ยวชาญ เราคุยกันหลายคลิปแล้ว แต่จะยึดทรัพย์กรรมการได้กรณีไหนบ้างรู้ไหมฮะ มีอยู่หลายกรณีเลยที่กรรมการจะต้องร่วมรับผิด ลองไปศึกษาและติดตามคลิปต่อๆไปแล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ เพราะฉะนั้นรู้เลยว่าหากกระทำการภายใต้ขอบเขตของอำนาจกรรมการไม่ผิดก็ไม่ต้องรับผิด แต่มันมีหากมีการกู้ยืมเงินไปหรืออะไร อ่าโผล่มานิดนึง เอาไว้ติดตามกันต่อ หนี้เสียอย่าทิ้งแค่รู้เทคนิคกลยุทธ์ในการบริหารหนี้สูญ แค่หาทรัพย์สินไม่เจอทำให้กรรมการอยากจ่ายได้ ได้เงินคืนครับ